ไป ขออุปกรณ์แป๊บ
ฮะ เอาเขาทุกหมดได้เหรอ
จงอางหวงหวงไข่
ฮะ เอาเขาทุกหมดได้เหรอ
เนี่ย
งูเห่าเหรอ
เดี๋ยวงูจะรอน้ำ
โอ้ นี่เหรอ
อ่าอยู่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 ดึงไว้ดึงไว้
นี่เหรอ เออ
นี่เหรอ
อ๋อชัดชัด
ยัง
เตรียมเลย
ฮะ
เตรียมของมาได้เลย
ออกออกมา
ลบลบเลยครับ
อ๋อ
ออกออกมาน้องออกมา
เพื่อนพ่อผมมีครับใจเสียเขา
ลบเลยลบเลยลบเลย
ตัวใหญ่ขนาดนั้นล่ะ
ครับยายอยู่
งูเห่าเหรอใช่
มาเอาจะได้
มาเขาจะได้วะ
ผมหรือมัน
ไหน
หนู เดี๋ยวจะต้องดูของข้างบน ตรงข้างนี่บอกมีแต่ตรงกลางนี่บอก
ตรงกลางอ่ะเขาเขาเขาหลักมาบ่หลักกู้มาบ่ จบว่า ถ้าอยู่ในตีนอนเนี่ยเขาบอกไผ่อันนี้เนาะ ที่มีที่เข้านะ เขาเขาหลัก ฮะ มันเข้าได้ไหมอ่ะ เออคนต้องเรียนคนเรา ฮะโอ้โห คือเจ้าล่ะเขา เราปิดไปกี่ไปมาปิดเอาบอกข้างนอกออกไป
เดี๋ยวผม
มันต้องปืนออกต่อมันถึงไม่ที่เข้านะยกปืนนะ
มันมันเข้ามาในนี่
บไดีบไดีเปิดเตี้ยบไดีเปิดเตี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเปิดจัดการครับ
งูตัวมันงวน เนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นงูอย่างนี้เป็นไง
น่าจะเป็นจงอางครับ
เอ้เขาบอกงูตัวใหญ่ตัว ต้องแข็ง การมากลับมาเดี๋ยว ได้โทรหาจบกะ เอาวิธีเอาเข้าก่อยเอาเข้าน้อยเอง
มันโป้มันน้อยครับถ้ามีโป้ใหญ่มันมันชูหัวขึ้นได้ไง
อืม
เอา
ครับตอนที่เจองูครั้งแรกไปเจอจะได้ครับ
กำลังจะปิดที่นอนกำลังจะทำความสะอาดอ่าแต่มันก็อยู่ข้างเตียงอ่ะมันปกปกหัวขึ้นมา ต่างคนต่างกั้งผมก็กระโจนออกห้องนะครับ
ครับ
อ่าแล้วมา
แล้วก็ฮู้ แล้วก็ฮู้ครับเป็นงูชนิดไหนครับ
อ่าอ่า สงสัยมาได้ว่าเป็นจงอางกับงูเห่านะครับเพราะมันปกงกหัวขึ้น
ครับ
สูงประมาณศอกหนึ่งครับ
ครับแล้วก็พอเจอปุ๊บเนี่ยจะได้ครับรีบแจ้งกู้ภัยเลยนะครับหรือว่าจะได้ครับ
อ่ามาแจ้งครับผมปิดประตูอ่า แล้วก็ปิดประตูอย่างเด็บไว้แล้วก็อันแจ้งน้องครับบอกแจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มาทันทีเลยครับ
อ๋อครับ แล้วก็บ้านเลขที่อย่างนะครับเนี่ย
บ้านเลขที่สามห้าเจ็ดหมู่สิบสองตำบลท่าวังทองครับ
อ๋อครับดีแล้วครับเนาะตอนนี้งูบ่มีแล้วครับเนาะ
ครับ แล้วก็งูเห่าคนนะครับเดี๋ยวนี้ครับ
ครับ ครับอ่าที่ปีเจอตะกี้นี่งูยาวประมาณกี่เมตรครับเนี่ย
ยาวประมาณเมตรปลายเกือบสองเมตรแล้วครับ
อ่าบ่ฮู้ว่าเป็นงูชนิดไหนครับ
อ่างูนี่ผมบ่บ่แน่ใจครับแต่ตอนที่ดูตะกี้ถ้าบ่าบ่างู จงอางกับงูเห่าเพราะมีแผงคอ
อ๋อครับ แล้วก็ปีจะเอาไปปล่อยหรือจะได้ต่อครับเนี่ย
อ่าปกติจับงูจะจะปล่อยตลอดครับส่วนตีปล่อยนี่จะเป็นพื้นที่ห่างไกลเนาะจะเป็นป่าซะส่วนใหญ่ครับ
ครับอ่ามาจากมูลนิธิไหนครับผม
อ่าจากสมาคมกู้ภัยท่าวังทองพะเยาครับ